ครับสวัสดีครับพี่น้อง แฟนรัก แฟน อ่าที่ติดตาม ทางช่องกันนะครับแฟนคลับแฟนช่อง เอฟ ซี สุขุสุคน ครับผม อ่ะมื้อนี้มาติดตามกันนะครับผม จะมีแนวทางนะครับมีแนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ให้เอาไปพิจารณา อ่านักกันนะครับพิจารณาชอบอ่าก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนะครับเอาท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องนะครับผม กดฟรีไม่เสียตังค์นะครับผมกดฟรีบ่เสียตังค์กดเข้ามาเลยครับผม มาดูนะครับกดเข้ามาดู นะครับในช่องกันนะครับของเลขล็อกเงินล้านนะครับผมวันที่สิบหกกันแล้วนะครับผม วันที่สิบหก มิถุนายนนะครับ นะครับมิถุนายน สองห้าหกหกกันนะครับ อ่ะเอาลงมานิดนึงนะครับ นะครับผม เลขล็อกเงินล้านนะครับผมอ่ะเลขล็อกนะครับ ตัวใหญ่ๆสักนิดหนึ่งนะครับผม เลขล็อกนะครับ เลขล็อกเงินล้าน นะครับผม เลขล็อกเงินล้านของ อ่ะปูขุนนะครับผมปูขุน อาจจะใส่ฉายาอ่ะ ใส่โลโก้ของปู่ขุนกันก่อนนะครับ อ่ะปู่ขุนเด้อพี่น้องที่ปู่ขุน นะครับ อ่ะปู่ขุนกันนะครับผม อ้าวที่นี่ปู่ขุนนะครับผมมีบนมีล่างนะครับ อ่ะแอดจะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับแอดจะขีด ให้แล้วก็แบ่ง อ่าบนคือบนล่างคือล่างกันนะครับผม เพื่อจะได้ดูง่ายขึ้นและก็สะอาดตากันด้วยนะครับไม่เปลือกเปี้ยนไม่เลอะเทอะ ไม่อ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรล่ะสะอาดก็แล้วกันนะครับดูง่ายขึ้น บนคือบนล่างคือล่างประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะนะครับผม เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี แอดจะให้ อ่ะปู่ขุน จับคู่กันเลยนะครับพี่น้องจับคู่กันค่อยมาให้เลขวิ่งที่หลังกันนะครับพี่น้องนะ อ่ะจับคู่บนนะครับนี่คือบนนะครับ อ่ะบน เลขล็อกนะครับจะมีทั้งหมดอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บนมีแปดคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาดูกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผม แปดสามนะครับ อ่ะแปดสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งหก สองเจ็ด สามแปด ห้าศูนย์ หกหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นกันบ่ครับเห็นกันบ่ นะครับเห็นกันชัดเจนเนาะ <coughs> ถ้าจะเขียนตัวใหญ่ก็คงจะไม่พอกระดาษนะพี่น้องเอาตัวเล็กพอสมควร นะครับ เอาปูขุนเน้นให้นะครับเน้นให้ที่ ศูนย์ห้าวงกลมให้ศูนย์ห้าปูขุนวงกลมให้ศูนย์ห้า กับหกหนึ่งนะครับงวดนี้กับหกหนึ่งเด้อ อ่ะนะครับ เอาเลขวิ่งของปู่ขุนบนนะครับวิ่งบนเด้ออ่ะวิ่ง บน วิ่งบนศูนย์ กับหกนะครับวิ่งบนศูนย์กับหก นะครับ เด่นที่ศูนย์ เด่นที่หก นะครับ วิ่งบนเด้อนะครับนี่คือบนขาบนนะครับ ส่วนบนนี้ก็จะให้ อ่าบนนี้ปู่ขุนให้มาแปดสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้าหนึ่งหก สองเจ็ด สามแปด ห้าศูนย์ หกหนึ่ง บนปู่วงกลมให้ศูนย์ห้า กับหกหนึ่งคือตัวเน้นให้วิ่งรูดศูนย์กับหกเด่นเท่าๆกัน เด่นศูนย์เด่นหกไม่มีเป็นพระเอกเป็นพระเอกทั้งคู่ นางเอกทั้งคู่กันนะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับขาล่างกันนะครับ เลขล็อกเงินล้านขาล่างกันนะครับผม ล่างนะครับผม อ่ะล่างทีนี้ อ่ะล่างกันนะครับ จับคู่กันเลยนะพี่น้องอ่ะจับคู่กันเลยนะครับผม อ่ะจับคู่กันเลยนะครับ อ่ะจับคู่กันนะครับผมจะมีทั้งหมดอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอามีเก้าคู่นะครับ มีเก้าคู่นะครับผม บนมีแปดคู่ล่างมีเก้าคู่นะครับอ่ะมาเบิ่งกันนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับผม เอาศูนย์หนึ่งนะครับผม ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งนะครับ สามสองนะครับ สี่สาม ห้าสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะได้อีกสี่คู่ หกห้านะครับ เจ็ดหก แปดเจ็ด เก้าแปดน่าเกือบบดเบิดพี่น้อง ขนาดเขียนตัวน้อยซ้ำนี่ยังสีบ่เบิดอยู่นะครับทั้งหมดมีเก้าคู่นะครับ นะครับมีเก้าคู่ ส่วนล่าง ปู่ขุน จะไม่ อาจจะไม่กลมให้แต่ขีดเส้นล่างนะครับหมายถึงตัวเน้น นะครับ ที่ หกห้านะครับผม กับเก้าเก้าแปดที่พี่น้องซี่ครับผมเอา สุดหน้ากระดาษพอดีพี่น้อง เอาครับผมมาลุยกันต่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับปู่ขุน อ่าล่าง ขาล่างให้มาศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามสองสี่สาม ห้าสี่หกห้า เจ็ดหกแปดเจ็ด เก้าแปดนะครับพี่น้องปู่ขุน บ่วงกลมให้คือขีดเส้นล่างให้นะครับคือเน้นหกห้า เก้าแปดนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่ครับพี่น้องอ่ะนี่คือล่างเอาปู่ขุนให้วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างนะครับ เอามาดูเลขวิ่งกัน นะครับผม มาดูล่างกันนะครับ วิ่งล่างกันนะครับผม วิ่งล่างกันนะครับของปู่ขุนให้วิ่งล่างกันที่ นะครับ หนึ่ง นะครับ หนึ่งกับศูนย์นะครับผม ให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์ล่าง อ่ะแต่ปูเนี่ยบททีมศูนย์นะพี่น้องเด้อศูนย์คงเหลืออยู่ทุกงวดนะพี่น้อง งวดนี้ปูกับมันใจศูนย์อีกนะครับ <coughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาพี่น้อง เอฟ ซี ตั้งตรงๆแล้วทีนี้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผม เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่ะ เลขล็อกเงินล้านของปู่ขุน มาแล้วครับผมด่วนด่วนด่วนจีไปสนีจ้านะครับผม แคปหน้าจอไว้ ชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่าน ทางช่องได้เสนอเป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับผมเสนอเป็นแนวทางกันนะครับ ว่าชอบไหม ถ้าชอบ เลขล็อกของปู่ขุนตามที่ตัวเน้นก็เอาตัวเน้นหรือไม่ชอบก็ให้หาเลขวิ่งมาจับใส่ หามาประกบกับเลขวิ่งของปู่ บนล่างกันได้นะครับผมเอาสุดท้าย ขอให้พี่น้องโชคหมานกันกับเลขล็อกเงินล้านของปู่ขุนครับผม